อ๋อ
ต้องทำไมอ่ะ
ทำไงถ้าปลูกผมอ่ะ
อันนี้คือเราสแกนใช่ไหม
เออ
แล้วสแกนอีกแล้ว
อ๋อเก่ง
อ่ะสแกนก่อน
เอาเก่ง
สแกนให้อย่าง
พอจะเอาบัตรมาให้
นะ
ไม่ลินอันนี้ถามจริงถ้าปลูกผม
เต็ม
ผมต้องพรวนดินไหม
ต้องพรวนดินใส่ปุ๋ยไหม
ไม่ได้
ต้องทำยังไง
ทำไงปลูกผม
ก็ไม่ต้องปลูก
ทำไงอ่ะ
เขาอยู่ตรงหน้าคาอยู่หน้าคาเราให้หมอทำเอง
เออ ไม่ถ้าปลูกผมทำยังไงถ้าไม่พรวนดิน
มันไม่ได้จริงๆไม่
หวานเม็ดไหม
ต้องทำยังไง
ทำไงใส่ปุ๋ยใส่รดน้ำไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เรื่องที่มันบางอะไรบางๆไปแล้ว
คนละอันบ่
เออ
ไม่ได้ปลูกก็ต้นไม้บ่ปลูกผมอ๋อ
บัว
เอาเก่งนะเนี่ยมีความรู้เนี่ย
ถ้ามีมุมพ่วง
เออ
สองคน
เออ
ทำจมูกต้องทำยังไงก่อน
สามคนที่เหลือคนท้าย
เออ เออ
ไม่ก่อนทำจมูกฉีดอะไรก่อนฉีดยาอะไร
ฮะ
ฉีดยาสลบ
ยา เออแล้ว
เออ
แล้วอะไรอีก
ก็ยาอะไรอีกไม่ให้มันเจ็บถ้าไม่ให้มันเจ็บ
ก่อน ไม่มี
ไม่ถ้าให้ไม่เจ็บต้องฉีดยาอะไร
ยาสลบ
อีกอันหนึ่งอีก
ไม่อันนี้หนึ่ง
อย่างหนึ่งก็ไม่มี
ตัวหนึ่ง
อ้าวอันนี้พี่เป็นอะถ้าอยากให้หน้าชานี่มันชานี่ต้องฉีดยาอะไร
นะ ก็ไม่รู้
ยา
ไม่ มันเป็นแบบอะไรเงี้ย
ถ้าอยากให้มันชาต้องฉีดยาอะไร
ไม่ตรงนี้
เออนั่นแหละตอบก่อน
บักจ้ะ
ถ้าอยากให้มันชาต้องฉีดยาอะไร
ไม่รู้
ยา
หัวเข็มยาฉีด
ยาฉีดยาอะไรล่ะ
ใช่
ยายังล่ะ
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงก็ได้ซื้อ
ใช่
มึงยายัง
เออ
ใช่จูดอน
ยายัง
โพลีดอน
เออ นี่แหละ
อ๋อ
ที่ทำอ่ะแล้วก็เอาออกแล้วก็ฉีดแล้วก็ใส่ซองเข็ม
โพลีดอนไม่ใช่แบบกำจัดศัตรูพืชเหรอ
มาเอาตัวซองเข็มเจาะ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 
อ๋อ
มันก็แค่บวมบวม บวมเป็นไข่ด้วย
อืม
อ๋อบัวเป็นไง
อ๋อมันบวม
เหมือนอี
มันจะ
มันใคร
ปอมเหรอ
บวมเป็นเหมือนพี่ปอมเลย
อีปอมเป็นแบบไหน
เอามือปิดตรงเนี้ย
อ่า
อืม
หายใจไม่ออก
จมูกพี่บอมเป็นแบบไหน
เหมือนมันกัด
แบบไหน
แบบเซ็กซี่เซ็กซี่
อ๋อเดี๋ยว
เลิ ศ
เซ็กซี่มากถ้าไอ้ปอมอะเซ็กซี่มาก
จริง เออ
ถ้าเราจะหมักหน้าให้แห้งๆ3
เออ
วัน ฉีดหน้า
จมูกอีปอมสวยไหม
เหมือนไอ้ปอมเซ็กซี่มาก
สวยไหม
อืม
เลิศมาก
เลิศ
แล้วก็พี่ปอมหน้าพี่ปอมก็สวยกระจ่างใส
เออ
เออ
แล้วก็คือทุกคนว่าจะให้แบบหน้า3 รอบ
เออ
เออ
รอบหนึ่งซิลิโคน
ไม่เลยพูดถูกนะถ้าเกิดไม่อยากเจ็บให้ฉีดโพลีดอนใช่ไหมก็คือจะไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไร
เจ็บเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่จริงๆ
คือ คือแอร์และแนไปเลย
เพราะว่ามันไม่เจ็บแค่มันปวด
ไม่ต้องเจ็บแล้ว เออ
หัวมันจะเป็นซา แบบเหมือนที่ว่าสั่น
อ๋อมันสั่น
สองตัว
อ๋อ
เราเป็น
เดี๋ยวจะ
ซิลิโคนใหม่
จบยังไง
นะคะขอซิลิโคนแบบ
จบกัน
เป็นแก้วมีไหม
หึ
ซิลิโคนแบบเป็นแก้ว
อ๋อ
อยากดูว่าจะให้เอาหน้าแบบไหน
จมูกคริสตัลเหรอ
ไม่อยากทำหน้า
เซรามิกเหรอ
อยากทำหน้าให้ดูให้หน่อย
เอาไว้ทำหน้า เดี๋ยวจองคิวได้เลย
อืม
วันนี้เลย
วันนี้เลย
คุณหมอว่างๆแล้ว
เนี่ยเออ
เออ หมอใดหมอนี่บ่ว่าง
ว้าย ไอ้เรื่องน้ำดีแล้ว
เรื่องยาน้ำตี
เรียนเรียน เรียนมีคนไข้ชื่อเจสซี่ถามว่าคุณหมอไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม
ก็ต้องไป
ญี่ปุ่น
ไม่ไป
ญี่ปุ่นอยู่ใกล้ๆประเทศอะไร
เกาหลี
เออ
หนูไม่ไปนะเพราะ
เอาทำไมไม่ไป
ทำไม
หนูจะไปโคราช
เออ
อย่างเดียว
ไปโคราชแทนไม่ไปญี่ปุ่น
เออไม่
อืมถ้าเกิดไปญี่ปุ่นนี่ต้องทำไปยังไงเนี่ย
คือรถ
รถอะไร
รถยัง
รถสาร
รถโดยสาร
ตอนไหนจะถึง
กี่วันถึง
ไม่รู้ ไม่ได้ตกลงแล้วว่าหมอบอกว่าไม่ว่างก็คือส่วนที่ไม่ว่าง
อืม
หมอนี่คือไม่ว่างจะไป
อ๋อ
เออเออ
โคราช
อ๋อ
ต่อ
มีเคสรักษาที่โคราช
แมน
อืมอำเภออะไรอยู่โคราช
ไม่อำเภออยู่นี่แต่ว่าอำเภอ
อำเภออะไร
อะไรที่ว่า อันนี้นะ
อยู่โคราชอำเภออะไร
ตะพิษ
ฮะ
มอเตอร์พีด
มาจะเอ
ใช่
อ๋อสาขาโคราชเหรอ
สาขาใช่แล้วก็ลงมาอีก
อยู่อำเภอไหนล่ะบอกพิกัดหน่อย
ลงมาตรงเนี้ยจะเป็นร้านชื่อว่าคุณหมอนะคะก็คือ
เออ
โรงพยาบาลนี้ใช่ไหม
อืม
เออ
สพิษนะคะที่
เออ
สาขาเดียว
สาขาไหนล่ะ
อำเภอไหน
สาขานี้
อำเภอไหน
เออ
อำเภอไหน
อยู่โคราชนะ
ลาดพร้าว
โคราชฮะ
ฮะ
ไม่อยู่หมายถึงโคราชไหม
โคราชใช่ไหมโคราชก็คือ
โคราชแหม่
อำเภอ
ตั้ง
อำเภออย่าง
อำเภอ
ชื่ออำเภอ
เออ
เบืองจุพิมาน
จตุรพักษ์พิมาน
จุลภาวิมาน
อันนั้นอยู่ร้อยเอ็ดเลยใช่เหรอ
สอง ไม่มี
อ๋อ
จุพิมานก็ได้แต่ถ้ายังไม่ตรวจก็คือไปเลย
ใครเป็นคุณหมออยู่ตรงนั้น
ฉัน
โอ้ย
ตอนนี้หลีก็ไปตรวจเขา
สาขานั่น
สาขานั้นมีหมอจะคน
สาขามีหมออยู่สองคน
ไผแน่
ไผแน่อีกคนหนึ่ง
มีใคร
ก็ไผ
กับไผ
แล้วก็แฟนสอง
โอ้ โอ้
มีแฟนและบอก
ออดออดปากดีหรือเปล่า
นี่แหละจ้า
มีแฟนและบอก
หมอออสเหรอ
หมอออดปากดี
ไม่เอาไม่เอา
หมอออส
แฟนชื่ออะไรจ๊ะ
แฟนชื่อว่าไดเดีย
เออ
ที่ว่าไอเดีย
อืม
อ๋อคุณหมอไอเดียเป็นแฟนหมอหลิน
สาขานั้นจริงแต่ว่าท่านเปิดเพราะว่ารู้ซื้อคุณหมอ
เพราะว่ามืออื่น
มีคนถามว่าผมหยองต้องแก้ยังไงครับคุณหมอ ผมหยอง
ใคร
ผมหยองต้องแก้ยังไง คนไข้ชื่อ จิกกี้
ไม่ใช่
นี่เขาถามว่าผมหยองต้องแก้ยังไง
นั่น
ไม่ใช่ยายกิกกี้กิกกี้นอน
นี่ เห็นป่ะนี่
นั่นดิ ไม่รู้นะ
มันไม่ใช่ยายกิกกี้นอนหลับ
นี่เนี่ยจริงๆเอา
มันนอนหลับ
เขาถามผมหยองแก้ไง
แก้ขัดอะไร
ผมหยองอะแก้ยังไง
โอ้ย เหนื่อยเฮีย
ถ้าผมหยิกจะแก้ยังไง
เว้ย
โอ้ยคุณอยู่มาแม่
เอาคุณหมอจบมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ไม่ได้จบ
เอา
ฉันเป็นแพทย์เตอร์
แพทย์
แพตเตอร์
เป็นแพทย์
เป็นแพทย์
อ่า
ยังเหี่ยวไม่ได้รับอย่างเลย
จบมาจากไสจบมาจากไหน
อืมแล้วจบคุณหมอคนนี้
จบมาจากมหาลัยไหน
โอ้ย
มหาลัยสงฆ์เหรอ
ส่งดาว นี่ละ
ไม่จบมากี่ปีแล้ว
ปีหนูไม่ได้จบ
เอามาประจบขึ้นมารักษามาเฮ็ดหยัง
ก็มารักษาเอง
หมอเถื่อนบ่นี่บ่หมอเถื่อนบ่นี่
หมอเถื่อนป่ะนี่
ก็ได้
หมอกระเป๋าเหรอหมอกระเป๋าใช่ไหม
หมอก็รู้อยู่ก็คุณก็บอกแล้ว
เออ
อ๋อเป็นหมอกระเป๋าสรุป
คุณก็บอกแล้วว่าเอ้า
แฝงตัวมา
หนูก็ออกมาหาคุณหมอจริงๆว่าถ้าแบบไหนเห็นหน้าไหม
อืม อ๋อคุณหมอลินจบออนไลน์ใช่ไหม
บอกแม่บอกอะไร
<laughs> เรื่องโควิดเรื่องโควิด
บอกอย่าง
จบช่วงโควิดพอดีเจอป่ะ
มันมาเป็นข้อโควิด
อืม
สงกรานต์ค่ะวันหยุดสงกรานต์
เออ
วันหยุดสงกรานต์
นี่อย่างเดียวอุ้ยไปมีไปซื้อ
ดีเอฟซีบอกว่าคุณหมอลดหุ่นหน่อยว่าสั่นตัดกระเพาะเองได้ไหม
อุ้ย ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเมษาผู้ช่วยนะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงผู้ช่วยเมษาปาร์ตคือยศหลายแต่สู
ด็อกเตอร์ พอแล้ว ทอนที่เราเอาเองค่ะ นี่ทางนี้ด้วย
เอ
อืม
เอ
อ่านว่าอะไรนะ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์เออด็อกเตอร์หยังด็อกเตอร์
เอ
ด็อกเตอร์
หยัง คือหัวว่าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
อาจารย์
เอ
อะไร
อาจารย์
เอ
เขาจำได้
พี่เจสซี่ถามว่าเรียนหมอกี่ปี
ไม่รู้
เอา
เอา
แต่ก่อนไปที่นั้นก่อน
เรียนมาจากปีเป็นหมอนี่
โอ้ไม่ได้เป็นหมอสิ
เอาเป็นหยังหันเป็นหยัง
ก็รับรับคนไข้
อ๋อเป็นแผนกต้อนรับ
เออ
อืม
รับคนไข้รับพี่ปอมปอมนั่น
สรุป สรุปแล้วไม่ได้เป็นหมอแต่
หมอแบบปลอม
ถ้าเป็นหมอออก
จะเป็นหมอ
หมออ้อ
เอารีวิวกันนะรับคนไข้เขารับจากไหน
ไม่ต้องรับ
แนะนำก่อนเขาแนะนำให้นะ
ไม่ต้องรับเอารถเข็นเข้าไป
เออ
รถเข็นไปรับเขา
อืม
เออเฮ็ดได้อีก
แล้วก็
ถีบทรงสิ
จืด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 ขึ้นแล้วก็
ยกไปยังไงอีก
นี่มีคนไข้ถามว่า
ขึ้นรถ วิบอวิบอวิบอ
หลินมีคนคุณหมอหลินมีคนถามว่าโรคซับจางคุณหมอรักษาได้ไหม
ไม่มี
เอาซับจางรักษาไม่ได้เหรอ
มันไม่ได้
ถ้าเกิดซับจางให้ทำไง
ไม่ได้ปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจ
แค่นั้นนี่ไงก็คือปั๊มมันดู
อืม
ต้องบอก
เออ
เต็มนี้เลย
ขอวิธีลดความอ้วนด้วยค่ะ
วันนี้เลย
ทำไงคนไข้ถามลดความอ้วนทำยังไง
เพลงไหน
คุณหมอก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้แล้ว
คุณหมอก็ลำบากใจจะตอบเนาะ
โอ้ยมีคนไข่เหลือคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เออคนไข้เหลือคนนึงนะ
เหลือคนไหน
เหลืออีคิว
อ๋ออีคิว
อ่ะคิวอ่า
อ่าคน ตามคนไข้
ออกไปได้แล้ว
อ่า
อืมอืม
ไปห้องสอง
เออไปอ๋อวิเคราะห์เสร็จแล้วไปห้องอีกห้องหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วก็พอแล้วนะเดี๋ยวคุณหมอจะมีไปผ่าต่อแล้ว
เออ ไม่รู้จะลงยังไง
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 คิว
น้องหลินน่ารักมาก
ไม่ต้องเอื้อนตอนหนูขอให้หนูจะออกไปหา
ไม่
อันนี้
ต้องอยู่หลังกล้อง
ไม่ต้องไม่ได้
เอาไง พี่เป็นไหมวิเคราะห์พี่เป็นไหม
เออ
เอาอีกก่อนถ่ายคิวก่อน
เออเออ เออเออ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เป็นนางน้ำ
อ่ะพี่เบน
กำลัง
ให้นั่ง
ของอีคิว
เออเออเออ
เออ
เออเดี๋ยวว่าแล้ว เอา
มา
สวัสดีค่ะ
เออคุณหมอมาแล้วเออคนไข้มาแล้ว
อืมคนนี้งานหินนะเด่น
เออเอามีแต่คนจมูกสวยๆเลยนะ
หนูเห็นไหมนั่น
จริง
ขยับไปอีก
อันนี้เหมือนไม่ทำใช่ไหม
ไม่เคยทำค่ะ
เออทั้งหมดเลยมีแค่ป้อมใช่ไหมอ๋อเอาจมูกงามอยู่เลย
แต่ถ้า
เอาแบบไหนอ่ะ
เออ
เออ
อันนี้เราจมูกสวยไหมคะคุณหมอ
วิเคราะห์เลยคุณหมอ
เอาวิเคราะห์ขยับไป
เขาบอกเขาสวย เขาบอกเขาสวยอยู่แล้ว
วิเคราะห์เลย
อ่ะตรวจเลยเด้อฟังฟังฟังเบอร์
จะฝากเอาอย่างก่อน
ให้เบิ้งหน้าบอก
เอาหนาบอกก่อน
อืมเอาให้เอา
เอาก็ว่าเบิ้งหน้าให้ฉันแหม
ให้มาเปลี่ยนให้มันนางกลุ่มใจ
จะบอกเอาอีไปเบื้องหน้าใกล้
เออกระเบื้องแล้วเนี่ยเอาละ กับว่าเช็คที่เราว่าอันไหนตรงไหนควรจะทำไหม
เราต้องตรวจก่อน
เออเออ
เอาเช็คให้เบิ้ง
เอาอันนี้
บอได้
สวัสดีคุณหมอหรือยัง
สวัสดีค่ะ เฮ้ยมันหัวนมฉันมัน
บอได้แป๊บเดียว
ทีเดียว มันออกมาอย่าง
เป็นคือเก่า
เป็นคือ
เอา
บอกว่าอยากเป็นอะไร
เป็นหัวกระเทียน
ฮะ
ฮะ
กระเทียม
ไม่หัวนี้
สะเทือน
กระเทียน
เป็นโรคอะไร
เป็น
เบาหวาน
ลำไส้
ฮะลำไส้
ใช่
ลำไส้เป็นอะไร
เป็นกระดูกอ่ะ
เบาหวาน
กระดูกลำไส้
มันติดตรงหนัง
อ๋อกระดูกลำไส้ติดหนัง
กระดูกมันติดตรงหลัง
ใช่
โอ้ย โรคใหม่นะเนี่ย
ไม่ไปห้องน้ำได้เรา
มา
พี่คะเอานี้ขึ้นไปไว้ตรงนู้น
เดี๋ยวเขากันอันนี้เสร็จก่อนอ่ะเป็นกระดูกลำไส้ติดหนัง
อ่า
รักษายังไง
รักษาไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
กินยาคุมได้ไหมหายไหม
แต่กินไม่ได้
ยาพารากินได้ไหม
กินไม่ได้
ยาแก้
กินอะไร
พยายามกินไม่ได้แล้ว
ไอล่ะ ให้กินยาอะไร
เป็น โรงพยาบาลไอเป็นเม็ด
ยาอะไร
ขาวๆอะ
ไม่ขาวๆยาอะไร
อ่ะ
เป็นยา เป็นยาเป็น
แกเจ็บท้องบ่
ไม่เป็นยาที่
แอนตาซินหรือเปล่าแอนตาซินไหม
จะเป็น
เบคขาวๆแอนตาซินไหม
ใช่
อ๋อ
มันเป็นแผงให้กินวันเดียว
กระดูกลำไส้ติดหนังแค่กินแอนตาซิน
กินวันเดียวแค่ไม่หาย
อืม อืม
แล้วก็ไปตรวจตรงขาตรงนี้กระดูกออก
อืมอ่ะแต่คุณหมอวิเคราะห์ใบหน้าเลยเดี๋ยวจะได้ไป
มันเป็นกระดูก
ผ่าเลย
ข้อห้องสอง
เออ
เออ
รีบวิเคราะห์จะได้ผ่าเลยไปผ่า
ถ้าเราจะคิดว่าหน้านี้คือได้อะมันจะให้เสริมดังไม่ได้
อืม มาดู
มันเปหรือยัง
ยังไม่ต้องเป๊ะแต่ว่าให้ทำหน้าใหม่
ไม่เป๊ะ
ทำหน้าใหม่
ทั้งหน้าเลยเหรอ
ทำอะไรบ้าง
แล้วก็ทำหน้าอย่างแค่
จิ้มมาว่าตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง
ที่ตรงขอบตรงเนี้ย
มันเป็นยังไง
อืม กรามเหรอ
มันจะเป็นแบบ
กรามเหรอกรามใหญ่
มันเป็นเนื้อเป็นเนื้อ
เออ
มันเข้ามาติดเนื้อไว้อะมันจะล็อก
คนไข้คนนี้เป็นโรคกรามใหญ่ปากใหญ่หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้ก็คือเราจะเป็นปากตรงนี้ก็ทำตรงนี้ซิลิโคนให้
ใช่ไหม อ๋อ หัวโต
ไม่ตรงนี้ตรงคางอ่ะ
อ๋อเป็นหัวโตใช่ไหม
มันมีเหนียงใช่ไหม
มันจะเป็นเหนือง
นี่มันมีเหนียงแบบหมอใช่ไหมเออ
มันเป็นเหนืองใช่มันเป็นเหนืองตรงนี้
แล้วหมอตัดเหนียงออกไหม
ไม่ต้อง
หมอไม่ทำ
หนูกลัวหนูตัดตรงนั้นตรงขนนี้มันเจ็บอ่ะ
เอาเหรอ มันเจ็บเหรอ
เออ
แล้วตรงหน้านี้มันจะเป็นแบบว่า สะท้อนอ่ะ
เออ
สะท้อน
พลาสติกหนาที่ว่าเป็นพลาสติกมันจะเป็นสะท้อนอย่าง
สะท้อน ไม่สะท้อนจริงๆสะท้อนเสียงไฟอ่ะ
มันสะท้อนอะไร แสงไฟเหรอ
มันจะเสียงอะไร
ก็คือหน้ามันเหลื่อม
อ๋อหูแล้วเป็นโรคยังขี้เกียจแล้วก็ตื่นสายใช่ไหม
ไม่
เห็นไหมไม่เป็น
วันนี้ก็คือไม่เป็นแต่ว่าคิวแบบว่าหน้าสวยเราจะเห็นกรอบหน้าใบหน้า
น่ะ ก็คือเปแล้วไม่ต้องทำ
แล้วก็สี
ฉีดอีหยัง
อันเดียวว่าซิลิโคน
ฟ็อกซี่บอก ฮะ
ซิลิโคน
ซิลิโคนแล้วก็ฉีดหน้า
อืม
แล้วก็มาทำนี้แล้วก็ฉีดเจาะ
เจาะอะไรไหม
เข็มตรงนี้
เจาะทำไมล่ะ
จะเอาเจาะตรงข้างนี้ มันจะไม่หาย
เจาะแล้วก็แทงออกซื่อๆเหรอ
เออ
เอา
ก็แค่นั้นอะ
แค่ซ้ำมันซื่อๆนะ
เข็มเบอร์ไหน
ไม่รู้
เข็มเบอร์ไหน
ก็ไปถามคุณหมอ
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
ไม่มี1 ถึง 10
ไม่รู้ 21
เอา
เข็มเบอร์21ปาร์ต18กับบอกไงเลย21เลยเหรอ
ไม่อันน้อยนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ทำแบบว่าอันใหญ่นะ
อืม ร้อยไหมหรือเปล่า
ไม่ต้องร้อยก็ตรงนี้ตรงข้างๆนี้จะให้ดู
อืม
มึงจากหมอแล้วเป็นตะเย็บแผลเขาบอมีดแทนนี่โอ้
นี่ นี่ ที่
โอ้
โต๊ะตาคือ
เป็นตะเย็บแผลเขาบอมีดแทน
นี่ตรงนี้
มันเป็นอะไร
บัง มันเป็นรอยสิว
เป็นเขาหรือเปล่าเขา
มันไม่ได้เป็นคาวแล้วมันจอดแทงอีกแทงอีกมันจะเลือดออก
เรา
หมดแล้ว
มันจะซึม
เหรอ
ไปห้อง
ลงทางไหน
340
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอานี้ไว้ก่อน
คุณหมอบอกลาคนไข้หน่อยเร็วว่าคุณหมอ
เออ
วันนี้คุณหมอมาให้ความรู้สาระมากมายแล้ว อย่าเพิ่งให้
ไปไหน
ไปห้องสอง
บอกก่อน หวังว่า FC คนไข้น่ะจะเอาความรู้ที่หมอให้ในวันนี้
ต้อง
ลบไปให้หมด หวังว่าคนขอให้คนไข้ที่FC ทุกคน นำความรู้ที่คุณหมอหลินมาให้ในวันนี้ลบทิ้งไปให้หมดเลยไม่
เออ
ต้องเก็บเอาอะไรสักอย่าง
เออ เอาความน่ารัก
ไม่เอาไม่เอา
เอาความบันเทิง
ขอปิดไลน์นะคะ
มาให้ดู เออคือเก่งนะจ้ะ
ขอบคุณที่ FC นะคะเอ็นหนูมาดู
เออ เออ
ไปห้อง 340บอก
ค่ะ
เอ็นดูดู
เอ็นหนูมาดู
ขอบคุณนะคะเจอกันค่ะบ๊ายบา
เออ
ย
เดี๋ยวพาคนไข้ไปขึ้นเตียงใช่ไหมเตียงอะไร
คนไข้ เออ เตียงอันนี้ทำหน้า
เตียงผ่าตัด
ใช่
มีมีดอะไรบ้าง
ไม่มี
เอาใช่อย่างผ้าบันนี้
ไม่เอาเขาขอบหน้า
เลื่อยไฟฟ้าเหรอ
เบิ่งจาก
ไม่
เบิ่งจากหมอเนี่ยเป็นตาลืมเย็บแผลข่อยแท้เฮ็ดดัง
มา
ไปบ๊ายบาย
เราอะ
เจอกันโอเค
อันดี